กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt king รายการขอบเกลือนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ นี่เลย อันนี้เลย ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว มันคือหัวซอมบี้หรือหัวผีนะครับอย่าผวนคำนะ อันตราย นี่นี่นะครับ นี่คือหัวผีหรือหัวซอมบี้นั่นเองครับ นี่เวลาเราทำใครหรือโดนใคร เอาหัวผีมา มาอะไรวะ มาโดนตัวเราเราก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับปาร์ตี้หรือมั้ง ไม่มี damage นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ทำให้ดู เอ้าทำไมไม่เป็นล่ะเนี่ย เอ้า delay อีก โอเคครับ เราจะไปดู ดูนะครับว่าเราทำ monster เป็นผีมาเราได้หรือเปล่าหรือซอมบี้ โอเคครับ ตัดภาพแป๊บ เอาละครับ เกาะแรกที่เราจะไปทดลองก็คือเกาะปูนะครับ เพราะว่ามันมีปูเป็นเอกลักษณ์ก็เลยเรียกว่าเกาะปู ดูซิ ได้ไหม มีผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยเข้ามาช่วยทำเป็นผี นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้าไม่เป็น นี่เนี่ย โอ้โห <laughs> ได้เฉย เริ่มสนุกแล้วสิเรา ก็สนุกอยู่นะแบบนี้ ถ้าทำ monster เป็นสีได้ ไปทำข้างบนดีกว่าได้ไหม ไหนดูซิ นี่เนี่ย นี่เนี่ย <laughs> ได้เฉยเลย แบบนี้ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยสิ ไปทำตรงอื่นสิ ได้ไหม ลองไปทำปูดีไหม นี่ลองมาทำปู เอ้าอะไรวะ ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า มันมีมันมีสองตัวนะครับ ปูกับอะไรวะ ปูกับหมีครับ ใครทำได้ช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมทำไม่ได้ นี่ แต่ว่า monster ที่เป็นมนุษย์ทำได้ปกตินะครับ นี่ นี่เลย ก็ได้นะครับ นี่ ไปลองบอสเวลสี่สิบสิ ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ นี่เนี่ย <laughs> สีเขียว ต่อต่อต่อ ไหนดูซิ โอ้ ได้เฉย เอาละครับ หลังจากที่เราตัดภาพมาตรงนี้ เราก็จะทำให้ monster ที่ถือปืนกลายเป็นซอมบี้ให้หมดเลย ดูซิทำได้ไหม มานี่ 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 ตรงนี้เลย มันจะทำยากนะครับ ยากกว่าไอ้นั่นอีก ที่เราผ่านๆมา ลองดูซิ ได้ไหม ได้ไหมวะ ทำไมไม่ได้วะ ใกล้ๆ ต้องไปใกล้ๆใช่ไหม นี่แน่ <laughs> ได้ ได้นี่หว่า ไหน ไหน นี่แน่ นี่แน่ เขียวแล้ว เขียวแล้ว นี่แน่ นี่แน่ โอเค สรุปได้นะครับ ก็ได้ตามปกตินะครับ <laughs> แบบนี้เลย ข้างในก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องใช้ความพยายามสูงสักหน่อย เราไปดูเกาะบอสกันเถอะว่าจะได้ไหม นี่นะครับ ผมทำบอสเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นสีเขียว แต่ว่าจับยากนิดนึง ผมต้องเปิดผลควันแบบนี้ นี่แบบนี้ แล้วก็เอาหัวผีใส่ ป้ายใส่แบบนั้น แล้วออกมาเป็นแบบนี้ โอเคครับ คลิปก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วครับ